มาเที่ยวสวิตไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว วันนี้ 17 กุมภานะ เป็นวันแรกที่สวิตยกเลิกมาตรการเกี่ยวกับโควิดทุกอย่าง บินมาสวิตนะ ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆ วัคซีนไม่ต้องฉีด เอกสารก็ไม่ต้องกรอก โควิดก็ไม่ต้องตรวจ แต่ก็ต้องเช็คสายการบินก่อนบินมาสวิตนะ เพราะสวิตไม่ใช้ แต่บางสายการบินอาจจะต้องใช้ เดี๋ยวบินไม่ได้จะหาว่าไม่บอกนะ แต่ที่แน่ๆนะสวิสแอร์ลุฟทันซ่าไม่ตรวจโควิดก่อนบินแน่นอน แล้วก็ยกเลิกกฎ 2G 3G 100G จะกี่ G ก็ไม่สำคัญแล้ว เพราะจะฉีดวัคซีนกี่โดสหรือไม่ฉีดเลยก็เข้าร้านอาหารผับฟิตเนสได้ ไม่มีการเช็คโควิด certificate แล้วจ้า เอาเป็นว่าไปได้ทุกที่มาเลยจ้ะสวิตยินดีต้อนรับ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าขึ้นรถสาธารณะไปโรงพยาบาลเข้าบ้านพักคนชรา ยังต้องใส่แมสจนถึง 31 มีนา แต่ 1 เมษาเมื่อไหร่เปิดปากได้เต็มที่ welcome เลยจ้ะน้องโควิด พูดง่ายๆ สวิตจะกลับไปสู่ภาวะปกติ เหมือนโลกนี้ไม่เคยมีโควิดเกิดขึ้นเลยจ้า สุดท้ายนี้ใครจะมาเที่ยวสวิตก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ เพราะติดโควิดอาจไม่เป็นอะไรแต่กลับไทยไม่ได้ สวิตอะยังมีคนติดโควิดวันละ 10,000 ถึง 30,000 คน แต่คนเสียชีวิตอะแค่หลักหน่วย แต่ที่เขายกเลิกทุกอย่างอะเพราะเขาอยากให้ทุกอย่างกลับไปสู่ภาวะปกติ ทุกคนทำมาหากินกันได้แล้วก็สนุกกับชีวิตเหมือนเดิม สวิตไม่ชอบอยู่กับความกลัว ขอสู้แล้วก็เดินหน้าต่อ ใครไม่เปิดแต่สวิตเปิดจ้า